ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ
สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉี่ยวชนกันนะครับพฤติการของจำเลยในคดีนี้นะครับก็คือว่าจำเลยนะครับขับรถเนี่ยในขณะเมาสุรานะครับแล้วจำเลยนะครับพอขับรถไปเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะครับไปเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายในคดีนี้นะครับเป็นเหตุให้คนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับคดีนี้ครับทางจำเลยนะครับถูกพนักงานอัยการนะครับยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลนะครับขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยนะครับแล้วก็ขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบเอ็ดทีนี้ครับนอกจากว่าพนักงานอัยการนะครับจะขอให้ลงโทษจำเลยเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญาแล้วนะครับทางพนักงานอัยการนะครับก็ยังมีคำขอนะครับขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับในมาตราสี่สิบสามอนุสองอนุสี่นะครับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็มาตราหนึ่งร้อยหกสิบซึ่งใช้ในขณะที่ตัดสินคดีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านจะอธิบายคดีนี้ออกมานะครับให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับจำเลยเนี่ยในคดีนี้อย่างไรนะครับแล้วก็คดีนี้ไฮไลท์เลยนะครับอยู่ที่ต่างกรรมกันหรือไม่นะครับหรือว่าเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบระหว่างมาตราเก้าสิบกับมาตราเก้าสิบเอ็ดนะครับคดีนี้ครับจำเลยเนี่ยไม่ได้ฎีกาขึ้นมาแต่ศาลฎีกานะครับเห็นว่าเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยหยิบยกเลยนะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวรรคสองประกอบมาตราสองร้อยยี่สิบห้าของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเข้ามาปรับด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อกฎหมายแล้วก็ข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนนะครับให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา ยี่ ยี่สิบสาม เจ็ดสิบแปด เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด และมาตราสามร้อยเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา ยี่สิบสาม ของประมวลกฎหมายอาญาวางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดกระทำความผิดซึ่งมีโทษจำคุกและคดีนั้นศาลจะลงโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนนะครับถ้าไม่ปรากฏว่าผู้นั้นได้รับโทษจำคุกมาก่อนหรือปรากฏว่าได้รับโทษจำคุกมาก่อนนะครับแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหูโทษศาลจะพิพากษาให้ลงโทษกักขังนะครับไม่เกินสามเดือนแทนโทษจำคุกนั้นก็ได้มาตรา เจ็ดสิบแปด มีสองวรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับเมื่อปรากฏว่ามีเหตุบรรเทาโทษนะครับไม่ว่าจะได้มีการเพิ่มหรือการลดโทษตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่นแล้วหรือไม่ถ้าศาลเห็นสมควรนะครับจะลดโทษไม่เกินกึ่งหนึ่งของโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดนั้นก็ได้วรรคสองนะครับเหตุบรรเทาโทษนั้นได้แก่ผู้กระทำความผิดนะครับเป็นผู้โฉดเขลาเบาปัญญาตกอยู่ในความทุกข์อย่างสาหัสนะครับมีคุณงามความดีมาแต่ก่อนนะครับรู้สึกถึงความผิดและพยายามบรรเทาผลร้ายแห่งความผิดนั้นรู้แก่โทษต่อเจ้าพนักงานหรือให้ความรู้แก่ศาลนะครับอันเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาหรือเหตุอื่นที่ศาลเห็นว่ามีลักษณะทำนองเดียวกันนะครับมาตรา เก้าสิบ วางหลักไว้แบบนี้นะครับเมื่อการกระทำใดอันเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับให้ใช้กฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดลงโทษแก่ผู้กระทำความผิดมาตรา เก้าสิบเอ็ด ของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเข้ามาปรับด้วยนะครับเมื่อปรากฏว่าผู้ใดได้กระทำการอันเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันนะครับให้ศาลลงโทษผู้นั้นทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปแต่ไม่ว่าจะมีการเพิ่มโทษลดโทษหรือลดมาตราส่วนโทษด้วยหรือไม่ก็ตามนะครับเมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วโทษจำคุกทั้งสิ้นเนี่ยต้องไม่เกินกำหนดดังต่อไปนี้นะครับอนุหนึ่งนะครับสิบปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกินสามปีนะครับอนุสองนะครับยี่สิบปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงนะครับเกินสามปีแต่ไม่เกินสิบปีอนุสามนะครับห้าสิบปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกินสิบปีขึ้นไปนะครับเว้นแต่กรณีที่ศาลลงโทษจำคุกตลอดชีวิตมาตราสามร้อยวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัสต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองในมาตราสี่สิบสามอนุสองอนุสี่นะครับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดและมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวรรคสามซึ่งใช้ในขณะที่ตัดสินในคดีนี้นะครับมาตราสี่สิบสามวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถไฮไลท์อยู่ในอนุสองนะครับในขณะเมาสุราหรือของเมาอย่างอื่นนะครับอนุสี่นะครับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับมาตราหนึ่ง นึ่งร้อยหกสิบ วรรคสามซึ่งใช้ตัดสินในคดีนี้ก็มาตราหนึ่งร้อยหกสิบวรรคสามนะครับวางหลักไว้แบบนี้เลยนะครับผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามนะครับมาตราสี่สิบสามอนุหนึ่งอนุสองอนุห้าหรืออนุแปดต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคดีนี้ครับก็อย่างที่นำเรียนนะครับตัดสินเนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเดี๋ยวนี้นะครับกฎหมายเนี่ยแก้ไขใหม่แล้วนะครับตอนนี้นะครับสำหรับคนที่เมาสุราหรือของเมาอย่างอื่นนะครับและไม่ปฏิบัติตามมาตราสี่สิบสามอนุสองเนี่ยนะครับมีสี่วรรคเลยนะครับแต่ละวรรคเนี่ยหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับวรรคแรกเนี่ยอาจจะโทษเบาหน่อยนะครับคือโทษฐานของการไม่ปฏิบัติตามมาตราสี่สิบสามอนุสองมีโทษให้จำคุกเลยนะครับอนุสองเนี่ยเมานะครับแล้วก็ขับรถเนี่ยไปเฉี่ยวชนผู้อื่นเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจเนี่ยก็มีโทษจำคุกนะครับอนุสามเนี่ยของมาตราหนึ่งร้อยหกสิบปีนะครับถ้าเป็นปัจจุบันนี้นะครับทนายอ้ออยากให้มาดูไฮไลท์เลยนะครับถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับได้รับอันตรายสาหัสผู้กระทำนะครับต้องรับโทษจำคุกนะครับตั้งแต่สองปีถึงหกปีนะครับและปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทและให้ศาลนะครับสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นนะครับมีกำหนดไม่น้อยกว่าสองปีหรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่เลยนะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวรรคสองประกอบมาตราสองร้อยยี่สิบห้าเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวางหลักไว้แบบนี้นะครับวรรคแรกเลยนะครับข้อกฎหมายทั้งปวงอันคู่ความอุทธรณ์ร้องอ้างอิงให้แสดงไว้โดยชัดเจนในฟ้องอุทธรณ์แต่ต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วแต่ในศาลชั้นต้นวรรคสองเนี่ยคือไฮไลท์ของคดีนี้เลยนะครับข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือที่เกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้อันว่าด้วยอุทธรณ์นะครับเหล่านี้ผู้อุทธรณ์หรือศาลนะครับยกขึ้นอ้างได้แม้ว่าจะไม่ได้ยกขึ้นในศาลชั้นต้นก็ตามมาตราสองร้อยยี่สิบห้าวางหลักไว้แบบนี้นะครับให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งชั้นอุทธรณ์นะครับมาบังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลมเว้นแต่ห้ามมิให้ทำความเห็นแย้งคดีนี้ครับก็อย่างที่ทนายอ้อนำเรียนนะครับจำเลยเนี่ยขับรถด้วยความเร็วสูงนะครับในขณะเมาสุราจนรถยนต์ที่จำเลยขับนะครับชนรถจักรยานยนต์ที่ผู้เสียหายเนี่ยขับแล่นอยู่ทางด้านหน้าเป็นเหตุให้ผู้เสียหายนะครับรับอันตรายสาหัสที่ศาลล่างทั้งสองนะครับพิพากษาว่าการกระทำของจำเลยนะครับในความผิดฐานขับรถในขณะเมาสุรา และฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสเป็นความผิดหลายกรรมและเรียงกระทงลงโทษจำเลยมานั้นเป็นการไม่ชอบนะครับเพราะการที่จำเลยขับรถในขณะเมาสุราด้วยความเร็วสูงนั้นถือเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำโดยประมาทอันเป็นการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับและก่อให้เกิดผลโดยตรงที่ทำให้รถยนต์ที่จำเลยขับนะครับไปชนรถจักรยานยนต์ที่ผู้เสียหายขับจนเป็นเหตุให้ผู้เสียหายได้รับอันตรายสาหัสจึงเป็นการกระทำอันเป็นกรรมเดียวนะครับเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทต้องลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราสามร้อยซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดแต่เพียงบทเดียวนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบนะครับปัญหาดังกล่าวนะครับเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยแม้นจำเลยนะครับมิได้ฎีกาศาลฎีกานะครับก็มีอำนาจยกขึ้นอ้างได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวรรคสองประกอบมาตราสองร้อยยี่สิบห้านะครับคดีนี้ครับพนักงานอัยการโจทก์นะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องนะครับจำเลยเนี่ยขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบเอ็ดมาตราสามร้อยนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบสามอนุสองอนุสี่นะครับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวรรคสามคดีนี้ครับก็จำเลยนะครับให้การรับสารภาพศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราสามร้อยพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบสามอนุสองอนุสี่นะครับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวรรคสามการกระทำของจำเลยนะครับเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันนะครับให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบเอ็ดนะครับฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับให้ลงโทษฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบนะครับจำคุกนะครับหนึ่งปีรวมโทษจำคุกนะครับหนึ่งปีสองเดือนจำเลยนะครับให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณานะครับมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราเจ็ดสิบแปดคงจำคุกนะครับเจ็ดเดือนคดีนี้ครับจำเลยเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีนี้ครับศาลอุทธรณ์นะครับภาคสามเนี่ยท่านพิจารณาแล้วท่านพิพากษาแก้เป็นว่าฐานขับรถในขณะเมาสุรานะครับจำคุกหนึ่งเดือนฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับให้ลงโทษฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัสซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบนะครับจำคุกนะครับสองเดือนรวมโทษจำคุกนะครับสามเดือนลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปด นะครับคงจำคุกจำเลยนะครับหนึ่งเดือนสิบห้าวันเปลี่ยนโทษจำคุกนะครับเป็นกักขังแทนมีกำหนดหนึ่งเดือนสิบห้าวันนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ยี่สิบสาม คดีนี้ครับจำเลยนะครับยื่นฎีกาขึ้นมานะครับโดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับอนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงนะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านพิจารณาแล้วเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับขณะเกิดเหตุนะครับจำเลยขับรถด้วยความเร็วสูงในขณะเมาสุรานะครับจนรถยนต์ที่จำเลยขับเนี่ยชนกับรถจักรยานยนต์ที่ผู้เสียหายขับที่แล่นอยู่ทางด้านหน้านะครับเป็นเหตุให้ผู้เสียหายเนี่ยรับอันตรายสาหัสลักษณะการกระทำความผิดของจำเลยนะครับเป็นไปเนี่ยโดยปราศจากความรับผิดชอบนะครับต่อความปลอดภัยของผู้อื่นในการใช้เส้นทางจราจรเนี่ยนะครับก่อให้เกิดผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคมนะครับพฤติการแห่งคดีเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับแม้จำเลยเนี่ยจะชดใช้ค่าเสียหายจนเป็นที่พอใจแก่ผู้เสียหายก็เป็นการเพียงพยายามบรรเทาผลร้ายแห่งความผิดนะครับและศาลอุทธรณ์ภาคสามเนี่ยก็ลงโทษเพียงกักขังจำเลยนะครับแทนโทษจำคุกซึ่งนับว่าเป็นคุณแก่จำเลยพอสมควรแล้วนะครับส่วนที่จำเลยเนี่ยมีภาระต้องอุปการะเลี้ยงดูบุคคลในครอบครัวนะครับหรือมีเหตุอื่นดังที่จำเลยยกขึ้นอ้างในฎีกานะครับก็ไม่ใช่เป็นเหตุผลเพียงพอที่จะรับฟังเพื่อรอการลงโทษให้แก่จำเลยนะครับฎีกาของจำเลยฟังไม่ขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับที่ศาลล่างทั้งสองเนี่ยพิพากษายืนกันมาว่าการกระทำของจำเลยนะครับในความผิดฐานขับรถในขณะเมาสุราและฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสเป็นความผิดหลายกรรมและเรียงกระทงลงโทษจำเลยมานั้นเป็นการไม่ชอบนะครับเพราะการที่จำเลยเนี่ยขับรถในขณะเมาสุราด้วยความเร็วสูงนั้นนะครับถือเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำโดยประมาทอันเป็นการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับและก่อให้เกิดผลโดยตรงนะครับที่ทำให้รถยนต์ที่จำเลยขับเนี่ยไปชนรถจักรยานยนต์ที่ผู้เสียหายขับจนเป็นเหตุให้ผู้เสียหายนะครับได้รับอันตรายสาหัสจึงเป็นการกระทำอันเป็นกรรมเดียวนะครับเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทปัญหาดังกล่าวนะครับเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับแม้นจำเลยเนี่ยมิได้ฎีกานะครับศาลฎีกาเนี่ยก็มีอำนาจยกขึ้นอ้างได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวรรคสองประกอบมาตราสองร้อยยี่สิบห้านะครับอันหนึ่งนะครับสำหรับความผิดฐานขับรถในขณะเมาสุรานะครับแม้ในระหว่างพิจารณาของศาลฎีกานะครับจะได้มีพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับฉบับที่เจ็ดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับมาตราสิบและมาตราสิบเอ็ดเนี่ยให้ยกเลิกความในวรรคสามของมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่สี่นะครับพศสองพั ห้าร้อยสามสิบห้า และใช้ข้อความใหม่แทนและเพิ่มมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งเป็นบทกำหนดโทษของความผิดฐานขับรถในขณะเมาสุราตามมาตรา สี่สิบสาม อนุสองนะครับแต่กฎหมายที่แก้ไขใหม่เนี่ยไม่เป็นคุณแก่จำเลยจึงต้องใช้กฎหมายเดิมนะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำความผิดบังคับแก่จำเลยพิพากษาแก้เป็นว่าการกระทำของจำเลยนะครับเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดเพียงบทเดียวนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบวางโทษจำคุกนะครับสองเดือนลดโทษตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราเจ็ดสิบแปดให้กึ่งหนึ่งคงลงโทษจำคุกนะครับหนึ่งเดือนแต่ให้เปลี่ยนโทษจำคุกนะครับเป็นกักขังแทนมีกำหนดนะครับหนึ่งเดือนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรายี่สิบสามนะครับนอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสาม
ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองสี่ศูนย์แปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับก็สำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือว่าคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับหรือคดีของท่านเนี่ยไม่มีความคืบหน้าหรือคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับถ้าท่านเป็นผู้เสียหายแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยเราเนี่ยจะให้คำแนะนำเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปทีมงานทนายอ้อเนี่ยยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับแล้วก็สำหรับคนที่รู้ตัวนะครับว่าเราขับรถเนี่ยไปเฉี่ยวชนผู้อื่นเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสหรือไปเฉี่ยวชนผู้อื่นเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับเราเนี่ยทำผิดแล้วเนี่ยเราต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บแล้วหรือไม่ถ้าเมื่อเกิดไปเฉี่ยวชนเขาตายเนี่ยนะครับเราเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าท่านเนี่ยต้องควรตรวจสอบเลยนะครับว่ารถเราเนี่ยมีพรบภาคบังคับหรือมีประกันภาคบังคับหรือไม่นะครับเราเนี่ยอย่าปล่อยให้รถเราเนี่ยไม่มีพรบหรือว่าไม่มีประกันภาคบังคับนะครับนอกจากจะเป็นความผิดกฎหมายแล้วเนี่ยเวลาเกิดเรื่องหรือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับรถเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมารองรับเลยนะครับแล้วก็นอกจากเราเนี่ยจะซื้อประกันภาคบังคับหรือซื้อพรบแล้วนะครับท่านเนี่ยควรที่จะต้องทำประกันภาคสมัครใจ นะครับติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาเราเลือกซื้อนะครับท่านเนี่ยแจ้งกับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับว่าท่านเนี่ยประสงค์นะครับจะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักหนึ่งล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสักสิบล้านบาทนะครับแล้วก็คุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักห้าล้านบาทเวลาเราเกิดเรื่องราวนะครับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเลยนะครับจะมีบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับเขาเข้ามารองรับเนี่ยนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ได้นำเรื่องราวดีๆนะครับนำเกร็ดสาระความรู้ดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ